Hey yo what's up สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel BBQ Gamer นะครับ อยู่กับผมคนนี้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับสำหรับ patch ล่าสุดนะครับ patch 1.0A ที่ผ่านมาก็มีการปรับ nerf ฮีโร่3ตัวลงนะครับ โดยฮีโร่3ตัวนี้ก็ได้แก่บิดแข็งนะฮะซินเฉาแล้วก็เวนครับผม หลังจากที่ปรับไปแล้วนะครับก็จะเห็นผลชัดเจนนะครับจากที่ว่าก่อนที่จะ nerf เนี่ยความ OP ของเขาเนี่ยเต็ม 100% นะครับตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ 80% ประมาณนี้นะครับทำให้ฮีโร่ตัวอื่นๆเนี่ยมีโอกาสสู้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะงงนะครับว่ามันมีฮีโร่อีกบางตัวนะครับที่ยังไม่ได้โดน nerf นะอย่างเช่นโอลาฟหรือว่า Ezreal นะครับโดยวันนี้ฮีโร่ที่โดน nerf มาอีกตัวล่าสุดนะครับก็จะเป็น Ezreal นะครับผมฮีโร่ carry ตัวนี้ครับซึ่ง Ezreal เนี่ยถือว่ามี damage ที่ค่อนข้างจะแรงนะครับในเกมส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นผู้เล่นมากมายนะครับจับตัว Ezreal มานะครับเพราะว่ามันมีความ OP นั่นเองครับเมื่อเราจับตัวนี้มาแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะในแมตช์นั้นๆมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยการ nerf Ezreal ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการ nerf skill 1แล้วก็ skill 2นะครับโดย skill 1นะครับสังเกตดูที่ damage นะฮะตั้งแต่ damage skill level 1จนถึงเลเวล4นะครับโดยตอนนี้จะเห็นว่า damage จะเหลือแค่ 20 55 90 และก็ 125 นะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับ damage ของ skill 1หรือว่า Mystic Shot เนี่ย skill level 1จะอยู่ที่ 30 หน่วยครับเลเวล2ก็ 65เลเวล3ก็ 100 หน่วย และเลเวลสุดท้ายนะครับก็จะเป็น 135 หน่วยนะครับ ถ้าคิดง่ายๆเลยมันก็จะปรับลด damage จากก่อนหน้านี้ลง 10 หน่วยนั่นเองในทุกเลเวลนะครับ และก่อนหน้านี้นะครับ skill นี้มันก็จะบวกพลังโจมตีโดยรวม 1.2 นะครับ โดนปรับเป็น 1.1 mana ที่ใช้สำหรับ skill นี้นะครับ ปัจจุบันก็จะเป็น 30 35 40 45 ตามลำดับนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ mana ที่เราใช้สำหรับ skill 1เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าตอนนี้เลเวลละ 5 หน่วยนะครับผม เรียกได้ว่า damage ก็ลดลง 10 หน่วยนะ แล้วก็ใช้ mana เพิ่มมากยิ่งขึ้น 5 หน่วยนั่นเองนะครับ ถัดมา skill ที่ 2 นะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการ nerf ในเรื่องของการ restore mana นะครับ เมื่อเราใช้ skill ไปนะเลเวล1เนี่ยมันก็จะเพิ่ม mana คืนกลับมาให้เรานะครับ 60 หน่วย 70 หน่วย 80 หน่วย และในเลเวล4นะครับก็จะเพิ่มเป็น 90 หน่วยนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย mana ที่มันจะ restore ให้เราเมื่อเราใช้ skill เนี่ยมันก็จะเป็น 60 หน่วยบวกกับ mana ที่เราใช้ไปในจังหวะนั้นๆนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะ restore mana ให้เราน้อยกว่าเดิมนะทำให้ mana เราหมดไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน skill ที่1นะครับที่เขาปรับ nerf ไปเนี่ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันมี cooldown ที่ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็การทำ damage ของ skill เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทำให้ Ezreal เป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่ามีความ OP อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลายคนจึงหยิบตัวนี้มาเล่นนะ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับที่ผมลองเล่นดูนะฮะในเกมนี้เนี่ยสังเกตดูครับ damage มันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมมากสักเท่าไหร่นะถ้าเปรียบเทียบโดยรวมแล้วนะครับ skill นี้ก็อาจจะสร้าง damage น้อยกว่าเดิมจาก 100% ตอนนี้ก็จะสร้าง damage ประมาณ 80% ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ที่ 2 การ restore mana เนี่ยมันก็ไม่เห็นผลชัดเจนนะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับว่ามันฟื้นฟู mana เมื่อเราใช้ skill นี้ไปเนี่ยให้เรามากน้อยกว่าเดิมสักแค่ไหนนะครับเมื่อเทียบกับตอนก่อน nerf นะและต่อมาครับไอเทมที่เป็น core หลักของ Ezreal เลยก็จะเป็น Manamune นะครับซึ่งเมื่อเราเก็บ stack ได้ครบมันก็จะกลายเป็นมุรามาน่านะครับผมอันนี้ก็โดน nerf เหมือนกันนะโดยจะเป็นการ nerf เรื่อง damage ของไอเทมชิ้นนี้อีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะเพิ่ม damage ให้เรานะ 2% ของ mana สูงสุดนะครับแต่ปัจจุบันสังเกตดูครับมันก็จะเพิ่มแค่ 1.5% ของ mana สูงสุดแล้วนะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างเยอะนะเทียบจาก100หน่วยนะครับตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ 70% ได้มั้งต่อมาก็จะเป็นการปรับเรื่องอันดับ rank ต่างๆนะครับก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับในโหมด rank match เนี่ยการโชว์ชื่อพวกผู้เล่นที่อยู่อันดับ top rank นะครับก็จะมีการคำนวณที่แม่นยำขึ้นนะครับว่าใครคะแนนเท่าไหร่อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะฮะและสุดท้ายครับก็จะเป็นการปรับอัลกอริทึมหรือว่าระบบการจับคู่นะครับให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะทำให้เราสามารถจับคู่เร็วยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมคิดว่าอาจจะรวมถึงการจับคู่ใน rank match นะครับสมมุติว่าในโหมดจัดอันดับเนี่ยเราอยู่ rank สูงๆแล้วใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการเอา rank ต่ำๆนะครับผู้เล่นที่บางคนก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะมาอยู่ในทีมเรานะทำให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยมีโอกาสที่จะหัวร้อนและก็แพ้ในเกมนั้นๆสูงนะครับก็ปัจจุบันทีมงานเขาก็เริ่มนะครับเริ่มปรับปรุงระบบตรงนี้แล้วนะฮะเพื่อให้เกมมีประสิทธิภาพในการจับคู่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับลดความหัวร้อนของหลายๆคนลงนั่นเองนะอาจจะไม่เห็นผลในตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าที่ทีมงานเขาแจ้งไว้เนี่ยเขาจะติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับก็น่าจะเป็นการค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมจบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการ nerf Ezreal และก็ไอเทม core หลักสำหรับ Ezreal Manamune นะครับและการปรับระบบจับคู่ให้ดียิ่งขึ้นนะแต่ผมคิดว่า Ezreal ตอนนี้นะครับก็น่าจะยังเป็นที่นิยมอยู่นะเพราะว่า damage หลักในการโจมตีปกติเนี่ยมันไม่ได้โดน nerf นะครับแล้วก็ค่า HP ค่า mana ต่างๆมันก็ไม่ได้โดน nerf ลงไปเช่นกันนะครับจะมีแค่ skill 1และก็ skill 2และไอเทม Manamune เท่านั้นนะครับที่โดน nerf ไปนะก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่า Ezreal เนี่ยผมยังไม่เคยได้หยิบเอามาเล่นกับคนจริงๆเลยนะมีแต่ว่าลองเอาไป test กับ bot นะทำ quest ต่างๆนะครับก็ความชำนาญในการเล่นกับคนเนี่ยมันก็อาจจะยังมีน้อยอยู่นะตอนนี้นะถ้าหากว่าความพลิ้วหรือว่าการใช้ skill ต่างๆเนี่ยไม่แม่นยำพอนะครับก็อย่าเพิ่งว่าผมกันนะครับผมต่อไปก็ขอเชิญทุกๆคนนะครับชมการเล่นของผมในคลิปนี้เลยนะครับผมก็ได้เล่นเป็นเจ้า Ezreal ตัวนี้นะหลังจาก nerf มานะครับมาดูกันว่ามันจะแสดงประสิทธิภาพนะครับ skill ต่างๆได้ดีมากแค่ไหนนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอตัวเล็กนี้ออกไปก่อนนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูเกมการเล่นแมตช์นี้อย่างเต็มที่นะฮะโอเคเชิญรับชมกันเลยครับ
Is under attack.
The gauntlet's for show. The talent's all me.
Bottom turret is under attack has spawned. You have slain an enemy. Unstoppable.
Blast them, Gauntlet!
An ally has reconnected.
When you've got talent, there's no such thing as a lucky shot. Time for a true display of skill.
Dominating. You have been slain.
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation.
Shut down. You have slain an enemy.
Name's Ezreal.
Group.
E Z
Engage.
O. You're dead. I'm not even
Dominating. Middle turret is under attack.
Oh, a plan. Yeah, I totally have one of those.
Attack this champion. Under attack. Ally slain.
Time for a true display of skill.
Enemy slain.
Who needs a map?
Top turret is under attack. Ally slain.
Sounds dangerous. I'm in.
Turret lost.
Tell me the odds. I dare you. Gauntlet for show.
Danger.
The talent's on me.
Top turret is under attack. You have slain an enemy. Godlike. Double kill. You are on a killing spree.
Who needs a map?
Your team has slain the dragon. You have been slain. Enemy slain.
Oh, a plan.
Destroyed.
Yeah, I totally have one of those.
Your team has slain the Rift Herald.
I'm not even breaking a sweat. When you've got talent, there's no such thing as a lucky shot. Gauntlet, let's clear a path.
Legendary. Bottom turret is under attack. Enemy slain.
Sounds dangerous. I'm in.
Baron Nashor has spawned. Legendary.
I'm not even breaking a sweat.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation. I'm here. Gauntlet,
You have slain an enemy.
let's clear a path.
Killing spree. Enemy turret destroyed.
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation.
On my way.
Time for a true display of skill.
Ally slain.
When you've got talent, there's no such thing as a lucky shot. Gauntlet.
You have slain an enemy. Double kill. You are on a killing spree.
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation.
Legendary. Enemy turret destroyed.
All right, guys, don't miss me too much.
Attack this champion. Slain.
This is really worth 10 times the asking price. I'll make this look easy. Blast the gauntlet. The gauntlet's for show. The talent's all me.
Engage. The dragon has spawned.
When you've got talent, there's no such thing as a lucky shot. Gauntlet?
Legendary. Rampage. Double kill. Triple kill. Legendary.
For show. The talent's all me. I'll make this look easy.
Legendary.
โอเคก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเล่น Ezreal ในโหมด PVP นะครับ โอเคมาดูสกอร์กันนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวกดไลค์เพื่อนไปก่อน สกอร์ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 11-36 นะครับ โอ้โห kill แล้วก็ assist ไปตั้งเยอะทำไมไม่ได้ MVP วะเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับความเก่งของ Ezreal ผมคิดว่ามันก็ลดไปไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมจะขอสรุปการ nerf Ezreal ใน patch ล่าสุดนี้เลยนะครับ ว่าเขา nerf อะไรไปบ้างนะ อันดับแรกก็จะเป็นสกิล1 Mystic Shot นะครับ nerf damage ลง 10 หน่วยนะฮะ แล้วก็เพิ่มการใช้ mana ของสกิลนี้ขึ้นในเลเวลละ 5 หน่วยนะครับ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นสกิลที่ 2 นะครับ Essence Flux นะ สกิลนี้ก็จะ nerf การฟื้นฟู mana ในแต่ละครั้งที่เราใช้สกิลไปนะครับลงนะ จะทำให้ mana ของเราเนี่ยฟื้นฟูได้น้อยกว่าก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ อันดับที่ 3 ก็จะเป็นการลด damage ของ Manamune ลงนะครับจาก 2% เหลือ 1.5% นะครับของ mana สูงสุดนะ อันดับที่ 4 ก็จะเป็นการปรับปรุงในเรื่องความแม่นยำในการโชว์ลำดับของ rank ต่างๆนะครับว่าฮีโร่ลำดับ top ๆเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะฮะและอันดับที่ 5 ครับผมก็จะเป็นการปรับปรุงเรื่องระบบจับคู่ต่างๆนะครับให้มีการจับคู่เร็วขึ้น และก็นำผู้เล่นต่างๆนะครับที่มี rank ในระดับใกล้เคียงกันนะครับมาจับคู่ให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคหลักๆการปรับปรุงในครั้งนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับจะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใครใจดีก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับก็ฝากติดตามกันต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย คัด